นาคแน่เลย โอ้ยอนุโมทนาบุญด้วยจ้า งานใครเนาะ คนเยอะไปหมดเลย โอ้โห คนนั้นหรือเปล่าที่ลองไม้เมื่อเย็นเนี่ยถึงว่าไม้ช็อตทั้งคืนเลย
เอาวานบอกให้คุณยายเต้นให้เขาจังหวะหน่อยจ้ะ
กุหลาบ กุหลาบ
อภิจะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนแวนเอามอเตอร์ไซค์เราพี่จะพาน้องสาวบิดร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจเป็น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 
กุหลาบพี่ลอยกลับมาแล้วกุหลาบ
เอาแล้วดูที่เจ้าลอย ต้นของขยับแกเว้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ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 
เห็นเมียดูงี้ไหม
อย่าออก
กูเมียมึงไหม
ไม่ได้ทำอะไรคุณจัดกางเกงกู เชิญเชิญเชิญพ่อนาค เชิญเชิญนะอ่ะทุกคนตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยววันทาเสมาหน้าโบสถ์พร้อมกันนะพ่อนาคนะ เชิญเชิญ อ่ะกราบสามหนนะพ่อนาคนะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อะไรที่นี่ว่าจะ นาคไปไหนอะ นาคอยู่ไหนนาค นาคฮะ เอาหัวอยู่นี่ถือว่าหัวห้อยจังพ่อนาค
หัวเข็มขัดไงมันหลุด
เอาว่าตามหมอ มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
ผักชีกรรมห้า ผักชีกรรมละห้า
ผักชีกรรมละ
คะน้ากรรมละหก
คะน้ากรรมละหก
ห่อหมกเอาไปขึ้นมอไซค์
ห่อหมกเอาไปขึ้นมอไซค์
อภิจะพาน้องสาวบิดแฟนแฟนแฟนบิดแฟนแฟนแฟนเออทีนี้พ่อนาคตั้งจิตตั้งใจบวช
ไม่เต้นทำไมอ่ะ
นี่หมายบ้าปะเนี่ย
นั่งดิ เขากำลังทำพิธีจริงจังอยู่เลยเนี่ยแม่
แล้วตกไม่ได้ด้วยเดี๋ยวสะเทือนหน้าอีกมึงเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจนะกราบสามหนแล้วส่งพระนาคเข้าโบสถ์นะ
ไม่ใช้ไวเลส
อ่ะกราบสามหนกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาใครเสียงดีช่วยโห่ส่งพระนาคหน่อยลูก เอาไปส่งนาค นี่ทั้งงานเขาเสียงดี
เฮ้ย
ไป
ตั้งใจนะลูกนะไป
เฮ้ย หยุด
เอาแล้วปัญหาเกิดได้
อ้าว เงียบทำไมเรา
เออ
ดนตรี มา
โอ้สโลพ่อ
ฮะ ว้าว
ว่าสะโพกอกแม่เอ๋ยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  พ่อ เดี๋ยวแกจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ฉันเนี่ย
พ่อรักลูก
โอเคพ่อรักกันพ่อรักกันเออพ่อตูดตูดพ่อตูด
เนี่ย ก็พ่อกระเด้งอย่างเงี้ยยายจุ้งถึงเลิกกับพ่อ
นี่
ยายจุ้งคนขายข้าวนะเมียเก่าพ่อเขา
นี่อะไรอ่ะ ฮะ
พ่อเต้นซะยายจุ้งขาเสียไปแล้ว
มันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของพ่อเลยลูก
สวัสดีครับ
จุงเขาเลือกเอง
จุ้งเลิกเองสวัสดีครับ
เออสวัสดีลูก
คือผมเป็นหมอทำขวัญ
ใครนะ อ๋อ
พอดีว่าเขาให้มาเก็บตังค์กับผัวยายจุ้งนะครับผม
หัวจุงเหรอ
ครับ
นี่ไงลูกโอ้ยนี่ไงนี่ไง
มือหนักด้วย
กุหลาบ นี่อะไร ลูกบวช ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
คือ
ไม่คิดจะบอกพี่บ้างเลยเหรอฮะ
ก็
พี่เป็นพ่อคนนะ
ฉันพาลูก ไปบอกพี่แล้วไปปรึกษาพี่ แต่พี่เป็นคนบอกเอง ว่า จะไม่จัดงานให้ลูก
ก็วันนั้นพี่ยังไม่พร้อมอ่ะแต่วันนี้พี่พร้อมแล้วแต่กุหลาบทำอย่างเงี้ยพี่คนเสียใจ
ไม่เป็นไรพ่อใจเย็นเอ้ยไม่เป็นไรพ่อใจเย็น
พ่อรับไม่ได้
ไม่เป็นไรพ่อใจเย็น
พ่อรับไม่ได้
เออไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรค่อยๆคุย
อะไรจ้ะพี่
ค่อยๆคุยกัน
เรื่องมันผ่านมาแล้ว ฉันว่าอย่าไปพูดถึงมันเลยนะ
ลูกแม่
วันนี้เป็นวันดีของลูก
เออไม่เป็นไรพ่อใจเย็น
พี่มาก็ดีแล้ว ฉันจะได้ให้อนุทินน่ะกลับขอเข้ามาลาบวชพี่นะจ๊ะ
เฮ้ยพ่อหนูอยากบวชด้วยอ่ะ
เฮ้ยไอ้หนูไม่ต้องบวชมึงแก่แล้ว ให้พี่เขาบวชไปก่อน
ไปลูกไปขอขมาพ่อไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ชอบพ่อแก
เดี๋ยวพ่อบวชให้
นะลูกนะ จะบวชแล้วลูก
เอ้ย
พ่อครับ
สิ่งที่ผ่านมา อภัยให้พ่อได้ไหมลูก
สิ่งใดที่อนุทินทำให้พ่อไม่สบายใจ ถ้าตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี
อืม
อนุทินขออโหสิกรรมนะครับพ่อ
ไปลูกนะ
ได้พ่อไป
พ่อขอเจาะเกาะชายผ้าเหลืองเองขึ้นไปด้วยนะลูก
โชคดีนะลูก
เฮ้ย อย่ายุ่ง
ทำอะไร
ถอยไปเลย
พ่อสิ ปล่อยลูกกูนะมันอะไรกันเนี่ย
กูบอกแล้วไง
ทำอะไรลูกกู
ว่ากูไม่ให้บวช ที่นี่มันบวชไม่ได้
อย่า อย่าทำอะไรลูกฉันนะ
รอแค่สองปีเป็นไงล่ะ มึงรอไม่ได้เหรอ ฮะ
ไปไป
ปล่อยเดินปล่อยพี่เดี๋ยวนี้
อนุทัศน์
ครับพ่อ
โบราณเขาว่าไงนะลูก ถ้าคนเรามันใกล้บวชเนี่ย ถ้ามันเลือดตกยางออก เขาไม่ให้บวชไม่ใช่เหรอ
เอาง่ายๆเลย ถ้าหน้าแตกเหมือนฉันน่ะบวชไม่ได้
บวชไม่ได้
ลูกแม่
เจ้ารอ
แตกพ่อ
เหตุการณ์อยู่ห่าง
โอ้
กุหลาบ ไม่ลอย
ลูก ลูก ลูกกระโดดกระโดด ไอ้คนที่ผาย มึงทำกับหลานกูอย่างนี้ได้ยังไง คนอย่างมึงเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้คนบาป คนอย่างมึงจะไม่ได้ตายนี่หรอกไอ้คนที่ผาย
อีแก
ชั่ว
เก็บปากไว้อมเหรียญบาทตอนตายเถอะ ไอ้ หน้าแตกเหมือนมึงเลยว่ะ
แน่เวรกรรมไงมึงทำกูไง
เฮ้ยแต่มึงหลอกกว่านะ
ฉันหลอกก่อนแล้วพ่ออ่ะดีมาก
กุหลาบ แม่ขอโทษนะลูกนะ วันนี้มันถึงเวลาแล้วลูกไม่ต้องทนอะไรอีกต่อไปแล้ว แล้วความจริงให้ลูกฟังไปแล้วลูกนะ
พ่อหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อซื้อให้
ที่เรื่องทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้เป็นเพราะแม่เองแม่ไม่กล้าจะบอกความจริงกับลูก ความจริงแล้ว พ่อที่แท้จริงของลูก
อืม
ก็คือออกหลวงลอย ที่ถูกต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต เพราะไอ้คนบาปพิชิตคนนี้ไงล่ะ ลูกคนคนเดียวลูกคนเดียว
เดี๋ยว พ่อ มันไม่ใช่ลูกแกไง
อ๋อมันมันมันก็ใช่อะลูกแต่ว่ามันมันเป็นตัวมาแล้วอะพ่อก็เติมแขนเติมขาให้มันหน่อยนึงอะ
เอ้า มาโทกูว่าแล้วมึงไม่ใช่พี่น้องกูนี่หว่า
เออ
กูว่าแล้วเนี่ยไอ้มึงไอ้ลูกแกพ่อมึงติดคุกเอ้ามึงก็ไอ้ลูกขี้คุกนี่วะ
อยู่จะนี้ ไม่ไป
มึงก็มันลูกขี้คุกนะพ่อ
ไม่พูดอย่างนั้นเองไง ไอ้ลูกขี้คุก
ไปบวชในคุกเลยไปหาพ่อไงไป
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
มึงไม่ใช่ลูกกู ลูกกูมีคนเดียวเว้ย
แม่
เป็นไรนะลูก
กุหลาบ
พระคุณของแม่
อนุทินลูกพ่อ แม่ ตอนนี้อนุทินเลือดตกยางออก อนุทินบวชได้แม่ไม่ได้แล้วนะแม่
ไม่เป็นไรลูกปีหน้าค่อยบวชก็ได้ไม่เป็นไรลูก
ไม่ให้มันบวช
แต่แม่จำคำอนุทินเอาไว้นะแม่ ถึงแม้ว่าอนุทินจะบวชไม่ได้ ถ้าหากว่า อนุทินเป็นอะไรไป แม่ช่วยเผาผีอนุทินด้วยนะแม่
อย่าลูก
อนุทินอย่านะ
อย่า
ทน
ลูก
อย่าลูก
ไม่ได้แล้วครับเจ้าสม
อย่า อย่าอย่า
เจ้า
อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟันแม่งเลยพ่อเหรอ
เอาเลย
เจ้าลอยเข้ามาขวาง
ลงไป
เอาแล้ว
อ้าว
พี่น้อย
ไอ้น้อย
พี่น้อย
มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
พ่อไม่เป็นใครวะ
นี่ไงพ่อมันแล้ว
ฮะ
ไอ้มาศาสนา
พี่น้อย
ไอ้เป๋เนี่ย
ไอ้น้อยขาเป๋เนี่ยนะ
ไอ้เดนนรก
พ่อลูก
วันนี้กูจะฆ่ามึง
พี่น้อย
เอาเด้แน่จริง
พ่อ
ไอ้ชิบ
แกระวังนะ ฆ่าไม่เลยพ่อเอาเลย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจกับทีมงานศรรามน้ำเพชร
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย เวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันนานๆมันก็เดียวเดียวคำหนึ่งวาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพหรือเป็นการแสดงพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ลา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 โซดาขอลา ลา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 น้ำเพชรขอลา สวัสดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับโชคดีราตรีสวัสดิ์กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ พรุ่งนี้